เดี๋ยวค่อยไปย่ำข้าวมาให้มาไปตลาดเพิ่งจะมาถึง เอายายซื้ออันนี้มาให้ แบ่งกันอ่ะ นี่เลยอ่ะ ยังไม่ลุกเลยตัวเล็กอะ อ่ะนี่เอาลูก หืออะไรล่ะของไอ้ใบไม่มี ของไอ้ใบมันไม่มีไอ้ใบเดี๋ยวค่อยกิน แม่งไม่เข้าบ้านเลย แม่งไม่เข้าบ้านเลยนะ เข้าบ้านก่อน เออเดี๋ยวแม่เข้าบ้านก่อนหุงข้าวแล้วแหละ แล้วทำอะไรล่ะน่ะ
ทำรถจักรยานเล่น
มันจะไปทำได้ยังไง
ทำคันจิ้วอะ
หือ
คัน
แต่ก็ได้หรอได้
เนี่ย
โอ้ มันจะไปขี้ได้เลยลูกเฮ้ยมันของเด็กน้อย
มาแล้วเนี่ย
หืม หืม ถ้าท่อนตะขี้ค่ะบ้านได้แม่ โอ้ ไอเนี้ยมาจากตลาดซื้อไอ้นั่นมาให้
อ๋อไปทั้งคนวันน่ะ
เพราะดูมันจำเที่ยงมันเข้าได้ไหมเนี่ย
เออวันนั้นเออวันนั้น
ยังไม่ได้ย่ำข้าวมาเลยลูกเดี๋ยวก่อน ยังไม่เข้าบ้านเลย ไอ้ตุนวิ่งเลาะรั้วตามอยู่นะ เดี๋ยวค่อยกิน กูจะเอาอันนี้มาต้มอ้าวอุ้ยเลือดทุ่งนึงแจกมาลายทางไอ้นี่
อืม
หมูไส้หมูอ่ะมันหมดแล้วลูกเอาเลือดทุ่งเดียวนึกว่าให้จ้อยหมดอ่ะอ่ะใครเอาอ่ะบ้าอ่ะ ไปเคี่ยวทำไมวะ เอาเคี่ยว
ไอ้การไม่ต้องกินไอ้การ
กูจะเอากระดูกหมูเดี๋ยวไปต้มมึงเอาไหมกระดูกหมูเนี่ยต้มเลยว่าจะเอาไป ต้มใส่ข้าวให้มามึงนะกู
เอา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 ต้มใส่มาได้
มันกระดูกดีนะ เอาถ้าจะเอาก็ไป
มันไม่ ผมไม่มีเวลาเลยเดี๋ยวมัน
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะเสีย
มะนาวก็มีอะไรก็มีนะก็ต้มไว้ก่อนแล้วค่อยมาปรุงเอาไปเอามะกรูดตะไคร้มา
เออ
เออ เอาก็ได้ห้องข่วย เอามะนาวเนี่ยยายซื้อมะนาวมาเนี่ยเอา ก็ไปเอาตะกรูดตะไคร้ที่บ้านยายก็ได้ใบมะกรูดใบมะนาวไอ้นั่นนี่ เอาต้มไว้เลยเนี่ยให้มันสุกก่อนมันจะได้ไม่เสียมันมีตู้เย็นอ่ะ ต้มกระดูกทิ้งไว้แล้วก็เอาไว้ข้างบนแต่เสร็จอีใบ
จะดีไหม
เออ ซื้อข้าวมาว่าจะเอาไปต้มให้มันมันมีกระดูกเนื้อเยอะนะเขาให้มาด้วย
ครับ
แม่ค้าหมู
ขอบคุณมากครับอันนี้
ได้ทำให้ลูกกินเอาผัดพริกมันก็ได้ต้มซดน้ำก็ได้น่ะ เลย
ลูกหลาน